สบายดีมูเพิ่์มาทุกคนมื่อนี้ข้าพเจ้าจะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆในภาษาอังกฤษถ้าพร้อมแล้วพอมไปเริ่มพินํากันเลย animals animals สัตว์ cat cat แมว Dog, Dog, Ma, Chicken, Chicken, Kai, Duck, Duck, Pet, Rabbit, Rabbit. กระดายเพกเพกห<พ>มูชีปชีปแกะม o าวส m ม u าวสหนู Goat, goat, bear, hose, hose, ma, cow, cow, Moi. elephant. Elephant Sang Bear Bear Me Buffalo Buffalo Quai Crocodile Crocodile Care lion lion ตัวสิงห์ n g น r โ o ่ a n นคโรจิงโจ้ t i เก r รเเสือ ขอบใจมูเพนมาทุกคนที่ให้กันติดตามนะครับสมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้สบายดี